หลานที่อารักที่สุดในชีวิต ตอบให้อาได้ชื่นใจอีกครั้งได้ไหม ว่าที่เขาพูดกัน มันไม่ใช่ความจริง
เป็นความจริงเพคะ พระเจ้าอา พระเจ้าอา พระเจ้าอารู้ไหมเพคะ ว่าที่หม่อมฉันดอกแก้วเป็นแบบนี้ มันก็ไม่ใช่สายเลือดเลวๆ จากพระเจ้าอาหรือไง
ไม่ใช่
มันเป็นจากพระเจ้าอา
ไม่ใช่
ฉันบอกว่าที่หม่อมฉันเป็นแบบนี้เพราะพระเจ้าอา
มึงไม่ใช่ลูกหลานกู มึงเข้าใจไหม มึงไม่ใช่ลูกหลานกู มึงมันลูกไอ้หม่องเซวิน วันที่มึงเกิด แม่มึงตาย ไอ้หม่องเซวินไม่เคยแลมึงแม้แต่หางตา เอามาทูลเกล้าถวายกู กูมองตามึงแล้วกูถูกชะตา แต่ทำไมไอ้ดอกแก้ว
ไม่
ทำไม
ไม่
มึงเลวได้ขนาดนี้
ไม่ ไม่
ทำไมมึงเลวได้ขนาดนี้
ไม่ ไม่ ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
มันเป็นความจริง ถึงเวลามึงต้องรับกรรมและดอกแก้ว
ไม่ ไม่
กูจะปล่อยให้มึงไปฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้ต่อไปก็ไม่ได้ จำกูไว้ ถึงเวลาที่มึงต้องรับกรรม ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ไม่มีใครเหนือกว่าใคร กูเป็นคนธรรมดา มึงมันก็คนธรรมดา มึงก็สมควรตายเหมือนคนอื่นเช่นกัน กูจะให้เวลามึง3 นาที ลบลาลูกมึงเสีย หลังจากนั้นราชมัน พี่ค่ะ มึงจับอีดอกแก้ว ขึ้นตะแลงแกง
ไม่
แล้วตัดหัวมัน
ความจริงทุกสิ่งประจักษ์ ดอกแก้วไม่ใช่รัชทายาท แค่เป็นลูกของทหารมองเซดา